DZee Gamer ภูมิใจเสนอ spoil เกมโคตรมัน Blox Fruits The Series มหากาพย์โจรสลัดเกรียนถ้าพร้อมกันแล้ว รับได้ หลังจากคลิปที่แล้ว ที่ผมได้ลองเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องไปนิดๆหน่อยๆ ก็มีน้องๆมาคอมเมนต์นะครับ ว่าพี่ลองล่าค่าหัวให้ดูหน่อยสิทำให้ในวันนี้ผมก็จะออกล่าค่าหัวกัน แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมนั้นไม่เก่งการ พี วี พี เลย แบบไม่เก่งเลยสักนิด และถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยไว้ก่อนด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้ว่าเราจะชนะสักหนได้หรือไม่ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย เริ่มมาเราก็จะอยู่กับเจ้า DZee คนเดิม ที่ตอนนี้พี่แกก็ได้เปลี่ยนชุดกลับมาเป็นไอ้หน้ากวนส้นตีนนารุโตะเหมือนเดิมแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ผมนั้นก็ยังใช้ผลโมจิตื่นที่เราได้ พี วี พี ค้างเอาไว้ในคลิปที่แล้ว แต่ผมนั้นก็ยังไม่ค่อยชินกับผลนี้สักเท่าไรหรอก และบังเอิญว่าตอนที่ผมกำลังกลับไปยังแมนชั่นไออีป้าหน้าตูดมันก็กำลังโผล่มาพอดีผมกับเจ้าผลโมจิตื่นก็กระหน่ำใส่เจ้าตัวนั้นกันเลย
Make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tat up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action.
แต่พอสู้ไปสู้มาผมก็เกือบขิดกันเลยแหละครับ เหลือเลยนิดเดียวกันเลยกูแต่เราก็ยังอัดส้นตีนใส่มันจนตายห่าไปได้ และเริ่มๆมาแบบนี้ผมก็ยังไม่ พี วี พี กันก่อนนะเนาะพี่แกก็ได้มารับ quest ของเจ้าบอสอีริดดู และปรากฏว่ามันก็โผล่ที่เกาะไฮรานะฮะเจ้าซีก็เลยกลับมายังเกาะนั้นกันอีกครั้ง และได้ตามหามันอยู่สักพักหนึ่งและเมื่อเจอมันแล้วพี่แกก็กระหน่ำใส่มันเข้าไปกันเลย และเราก็เอาชนะมาแบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ด้วยแหละฮะแต่เราก็ไม่ได้ถ้วยอะไรมาจากมันกันหรอกจากนั้นมันก็เป็นธรรมเนียมนะครับที่เราต้องมาสุ่มผลกัน และผลที่เราได้ก็คือ ผลสายฟ้าแล้วมึงไงคือดีเลยไอ้มะเขือ พี่แกก็เลยจัดการเก็บเข้าในกระเป๋าทันทีและต่อไปมันก็ได้เวลาแล้วครับ ที่เราต้องออกล่าค่าหัวกันดูบ้าง ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นผลทรายที่พี่แกเล่นเป็นอยู่ผลเดียวนี่แหละ แต่ถ้าจะ combo ดีๆ เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นหมัดมังกรด้วยแหละครับจ่าซีก็เลยซิ่งเรือไปยังเกาะเรือผีนรก จากนั้นผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็นหมัดแย้ติดไฟกันเลย และในตอนนั้นพี่แกก็กำลังจะ teleport กลับมายังเกาะกลางนะครับ แต่จู่ๆมันก็มีคนมาเปิดเราเลยละเว้ยทำให้ศึกแรกของคลิปนี้ได้เริ่มขึ้นเลย
Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with.
แต่พี่แกก็เหมือนมาเกรียนๆเราเท่านั้นแหละครับทำให้ผมจัดการมันไปได้ และคนคนนั้นมันก็ได้โผล่มาที่หน้าเกาะกัน เราก็เลยมากวนส้นตีนใส่มันกันเลย มาสิ มึงมาสิจ๊ะ มาสู้กันเลยมา <laughs> มาสู้กูนี่ ผมก็ได้ warp กลับมายังเกาะกลางนะครับ และผมก็ได้มาหาคน พี วี พี กันที่เกาะเต่ากัน และผมก็ได้มาเจออยู่หนึ่งคนนะครับ แต่เหมือนว่าพี่แกนั้นรู้เลยว่าเรานั้นจะมาอาดพี่แกถึงกับขึ้นที่สูงกันเลยทีเดียว กลัวอะไรนี่พี่บ่าวแต่แล้วหลังจากนั้นความกระหน่ำตะบอลก็ได้เริ่มขึ้นทันที และเมื่อนัวกันไปนัวกันมา ผมก็ได้ค่าหัวมาด้วยล่ะครับพี่น้อง และมันก็ยังเหลือไอ้บอสช้างนรกที่เรายังเกรียนอยู่นะครับ ผมก็เลยชวนคนแถวๆนั้นอัดมันจนตุยเย่ไปด้วยนี่ และตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาฝึก combo อะไรมากมายนะครับ แถมเราก็ลืมๆ combo ผลทรายไปด้วยทำให้ผมนั้นต้องมาซ้อมกันนิดหน่อยกันเลย
I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never
แต่แล้วที่หน้าเกาะเต่าผมก็ได้มาเจอกับพี่บ่าวคนหนึ่งที่ยืนนิ่งๆอยู่ล่ะครับ เราก็เลยกระดึบกระดึบเข้าไปหาพี่แกทีละนิดหวังว่าจะได้ค่าหัวจากมันมาสักหน่อย
แต่ไอ้คนคนนั้นมันก็ไม่เปิด พี วี พี ละมั้งหน้าแตกกันไปเลยกู
จากนั้นผมก็ได้โผล่มายังรังของเจ้าบอสบิวตี้ฟูและเจ้าซีก็จัดการโชว์เดี่ยวสอยมันทันที
Do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch. Always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders.
และเมื่อเข้าร่างที่สองมันก็มีเพื่อนของเรามาช่วยอัดมันอีกแรงด้วยล่ะครับ จนทำให้เจ้าบอสตัวนี้ตายหาไปอีกตัวกันเลย จากนั้นพี่แกก็วิ่งไปวิ่งมาเพื่อหาคนประลองกัน และผมก็ได้มาท้าคนในแมนชั่นครับ
ไว้ออกมาสู้กันเลยดิออกมาจ้าออกมาสู้กับเขาหน่อยกูยิงมึงอย่างเดียวเลยเนี่ย
แต่มันก็ไม่มีใครมาสนใจเราเลยนี่ทำให้ผมนั้นรอไปรอมาอยู่สักพัก และหลังจากนั้นความนัวก็ได้เริ่มขึ้นเลยละเว้ยแต่มันก็มีคนมาแย่งร้านเราไปเลยเลยนี้ ซึ่งในเซิร์ฟตอนนี้มันก็มีเพื่อนของเรามาเยอะเกินไปนะครับจัดซีก็เลยต้องย้ายเซิร์ฟหนีกันเลย และเมื่อเข้ามายังอีกเซิร์ฟพี่แกก็ได้มาลองเปลี่ยนของตกแต่งมาเป็นแว่นตาโดฟามิงโกดูบ้างแหละฮะ
ทำให้ความเท่เพิ่มขึ้นเยอะเลยมันเท่จริงเลยวะเนี่ย
วันแล้วผมก็ได้ออกหาคน พี วี พี ทันที
และนี่คือสภาพของเราหลังจากนั้นล่ะฮะ
She's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside. You see, hate themselves in society, so I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen. Oh, the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like.
ตายโหงเลยกู
แต่เรานะก็ไม่ยอมแพ้แล้วเว้ยผมก็กลับไปจัดส้นตีนกับพี่แกอีกรอบทันที
I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts.
แต่แล้วผมก็ได้จับคนแถวๆนั้นได้แหละครับ
และเราก็กำลัง combo สักหน่อยแต่เราเนี่ยก็ดันลืมดูแล้วเว้ยว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้สลับปุ่มปืนกันเลย
ทำให้เราไม่ได้ combo ส้นตีนอะไรมาเลย
และเมื่อเราพลาดแล้วมันก็เป็นไปตามระเบียบนะฮะ
คือกูตายไงล่ะมึงไอ้ไอ้คนย่างแรกเลยกู
เมื่อเกิดมาใหม่พี่แกก็ซิ่งไปซิ่งมากันอีกครั้งครับ และเราก็ได้มาเจอคนคนหนึ่งแถวแมนชั่นนั่นแหละทำให้พี่แกได้จัด combo ใส่พี่แกชุดใหญ่เลย
Damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I Don't feel alive, but there's nothing that makes me happy.
บอกเลยว่ายังเจ๋งจากนั้นเราก็ได้มาเจอเป้าหมายใหม่กันอีกครั้งแหละครับทำให้เจ้าสีได้ตามพี่แกไปแต่คนคนนั้นก็หนีเร็วซะเหลือเกินจนเรานี่ต้องปล่อยตัวมันไปเลยและในตอนนั้นมันก็มีสัญญาณแวบๆเตือนขึ้นมาแต่ผมก็ไม่ทันดูนะครับว่ามันคือสัญญาณอะไรพี่แกก็เลยรีบซิ่งไปยังเกาะคาตาคุริเพราะว่ามีคนเรียกไอ้บอสส้นตีนตัวนั้นมาแต่เมื่อมาถึงมันก็ไม่มีใครเรียกมันมาหรอกผมก็เลยรีบกลับไปยังเกาะกลางนะครับเพื่อว่ามีใครเรียกเจ้าบอสแอดมินมาแต่มันก็ไม่มีใครเรียกมันเลยเหมือนกันแล้วเด็กเดียวมันคืออะไรล่ะครับพี่น้องครับผมก็เลยมาหาคนอัดส้นตีนกันต่อไปแล้วเราก็ได้มานัวกันแถวๆหน้าแมนชั่นกันเลยซึ่งทีแรกผมก็ พี วี พี แบบหนึ่งต่อหนึ่งปกตินี่แหละครับแต่ผ่านไปผ่านมามันก็มั่วกันไปหมดเลยนี่แต่ผมก็สามารถจับคนคนหนึ่งได้และได้ค่าหัวมาด้วยนิดหนึ่งด้วยละมึง
Up that I've ever done, but what's the point of living if you ain't
จากนั้นบอกเลยล่ะครับว่ามัวตัวครัวเขายำมาจนเราไม่รู้แล้วครับว่าใครฝั่งไหนอะไรยังไงเลยแต่ก็ยังดีนะครับที่เราจับพี่บ่าวคนหนึ่งได้
และเราก็ได้ค่าหัวเพิ่มมาอีกคนกันเลยล่ะฮะ
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, no.
แต่ความนัวของมันยังไม่จบกันผมก็ได้มาโซตีใส่กันต่อไปและได้จัดคอมโบชุดใหญ่ใส่มันไปด้วย
To claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But
แต่ไอ้คนคนนั้นมันก็ไม่ตายเลยเว้ยมันน่าจะบัฟสูงแน่นอนเลยล่ะนี้แต่ผมก็ตามอัดมันจนได้ค่าหัวจากมันมาด้วยล่ะครับและพอสู้ไปสู้มามันก็มีน้องที่รู้จักเราละฮะและผมก็ติดใจในการแต่งตัวของน้องคนนี้มากเลย
หน้าเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย แม่งโคตรกวนตีนเลยสัตว์ดูดิ อะไรวะเนี่ย <laughs> เหี้ยมาก
และในตอนนั้นเพื่อนของเราก็ได้เป่าหูแล้วครับว่าลองใช้ผลโมจิดูสิพี่
มันร่อยมากจริงๆเลยนะ
แถมพี่แกก็ได้สอนคอมโบง่ายๆของผลนี้ไปด้วยล่ะฮะแต่ผมก็คิดว่าขอใช้ผลทรายแบบนี้ต่อไปอีกสักนิดและค่อยเปลี่ยนมาเล่นผลโมจิกันก็แล้วกันเนาะจากนั้นเจ้าซีก็ได้เปิดพี่บ่าวคนหนึ่งและมันก็ไปยืนรายอยู่บนแมนชั่นล่ะครับแต่เราก็สังเกตเห็นแล้วเว้ยทำให้ผมจัดการมันไปเลยเนี่ย
I won't let them fester me. I know most are festering.
จัด ตูม
Negativity is a plague for the mentally weak.
ตูมเออ
No.
และแล้วในตอนนี้เพื่อนของเราก็กำลัง พี วี พี กันอยู่
แต่ผมก็เสือกไปแจม
จนลาดค่าหัวมาจากเขาได้ด้วยแหละครับ
I am sorry นะเว้ยมึง
และหลังจากนั้นมันก็นัวกันอีกครั้งและเราก็ได้ค่าหัวมาตัวสองตัวด้วยแหละครับจากนั้นพี่เก๋ก็จัดคอมโบชุดใหญ่ไปอีกหนึ่งชุดจนทำให้ตอนนี้ค่าหัวของเราเพิ่มมาเป็น สี่จุดสาม กันเลย
แล้วทุกคนจำค่าหัวของผมตอนนี้ให้ดีนะ
และค่อยไปดูนะครับว่าตอนสุดท้ายเราจะค่าหัวเพิ่มกันหรือไม่และเมื่อดูแล้วว่าคนในเซิร์ฟนี้รู้จักเราเยอะเกินไปผมก็เลยว่าไปยังเซิร์ฟเซิร์ฟอื่นกันเลยเมื่อมาถึงผมก็ได้ออกล่าค่าหัวกันทันทีนะครับและเราก็มาเจอกับผู้บ่าวพระคนหนึ่งแต่พี่แกนั้นก็ค่าหัวน้อยเกินไปแต่พี่แกนั้นก็เวลน้อยเกินไปจนเราไม่ได้ค่าหัวมาจากมันเลยนะแต่จู่ๆมันก็มีผลประตูมาล่าค่าหัวเราแล้วเว้ยผมก็เลยโชว์วิชาจุกรันเนอร์ให้พี่แกดูเลยและผมกับเจ้าผลประตูคนนี้ก็ใช้เวลาดวลกันอยู่นานใช้ได้เลยนะครับและมันก็ยังไม่มีใครเอาชนะใครได้แต่แล้วมันก็มีคนมาแจมเราแล้วเว้ยแถมพวกพี่แกก็มาเป็นคู่ๆด้วยทำให้เรานี่ต้องถอยทัพกันเลยทีเดียวและทำไปทำมาผมก็โดนล่าค่าหัวเองซะเลยเว้ย
อ้าช่วยด้วย เอีย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย
โมจิ อ่ะ ไอ้เหี้ย
และผมก็คิดว่าเราน่าจะกลับไปล่าที่โลกสองกันแล้วนะครับเพราะว่าโลกสามมันป่าเถื่อนเกินไปมาแต่ก่อนที่เราจะไปผมก็ตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นผลโมจิกันสักหน่อยครับจากนั้นเราก็ได้ซิ่งกลับมาเปลี่ยนมาดเป็นหมัด God Human กันด้วยและแล้วมันก็ได้เวลาที่เราต้องไปเกียนที่โลกสองกันเลยดิและเมื่อโผล่มาผมก็ได้มาลอง combo มั่วๆใส่ creep แถวๆนั้นกันเลยล่ะครับและในตอนนั้นเองมันก็มีคนกำลังนัวที่ลานกว้างอยู่แล้วเว้ยทำให้พี่แกได้ไปแจมกันที่นั่นด้วยและผมก็ได้มาปาชาดากับเจ้าเสือคนหนึ่งละฮะและพอได้สู้กันจริงๆไอ้ผลส้นตีนนี้มันก็จับทางยากมากแถมแม่งเร็วชิบหายเลยละมั้งและกว่าที่ผมจะเอามันลงก็ปาไปหลายนาทีกันเลยละฮะ
I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead.
เอ
I'm making love to fame,
อ โมจิตาย
better in bed. And
ต้องแบบนี้
แต่แล้วจู่ๆมันก็มีผลโมจิมาอัดเราด้วยละเว้ยและพี่แกก็คิดไปอย่างอนาถกันเลย
Swing it, don't you forget.
ไม่
และผมก็มาส้นตีนกับพวกคนในเซิร์ฟต่อไปแต่เพราะผมยังไม่ได้ฝึก combo โมจิอะไรเลยทำให้เรานี่สู้ยากมากๆเลยล่ะฮะและผมก็ตัดสินใจแล้วว่าเราต้องมาฝึกปรือกันอีกครั้งละเว้ยทำให้ผมได้มาอาส้นตีนใส่กันในโคลอสเซียมกันเลยและคนแรกที่ผมได้มาเจอนั่นก็คือเจ้าผลเสือแหละครับและเราก็โดนสแปมอย่างหนักจนทำให้เจ้าสีนี้ขิดไปเลยละนี่
I get lost in the feeling. I just need a win. I'm going off, I know it's
และเมื่อผมสู้ไปสู้มาสักสองสามรอบผมก็เริ่มรู้ combo เจ๋งๆของผลนี้แล้วล่ะครับและมันก็ทำให้เราสู้ง่ายขึ้นเยอะเลยแต่ในตอนที่เราฝึก combo ของเรามันก็โดนบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปแต่ขอบอกเลยล่ะครับว่าพอเล่นไปเล่นมาผมก็รู้สึกชอบผลโมจิแล้วล่ะนี่จากนั้นก็ขอบอกเลยครับขอบอกว่าเรานั้นกระหน่ำ summer sale มากเลยละมั้ง
Everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
เออ
They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises.
ไป
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
เอ อ แต่แล้วมันก็มีลูกแคนคนหนึ่งแหละครับที่พี่แกนั้นหยามส้นตีนเรามาคือมันเนี่ยใช้ผลฟีนิกซ์และเมื่อเราอัดมันเสร็จมันก็หิวเลือดต่อหน้าเราเลยล่ะฮะ ดูมัน มันหิวเลือดต่อหน้ากูเลย เลวทรามต่ำช้า สามาน มานี่มานี่ มานี่เออ กูคว้างใครวะเนี่ยกูโดนใครสองคน เออ เออ เออเกือบ มึงดู มึงดู ไอ้เลว เลว เลวสาม เฮ้ยเอาดิฮึบ เอ้ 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 เอ้เอ้ไม่แตก <laughs> มานี่มานี่มานี่ เออโดนนิดนึง เออ มึงหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เออ <laughs> โหกวนตีนซึ่งผมนั้นก็จะลองสู้กันหลายๆคนและหลายๆผลและเราก็มาสังเกตดูนะครับว่ามีจุดไหนบ้างที่เราต้องเพิ่มและเราต้องแก้ไขในการต่อสู้แต่เชื่อเถอะครับว่าถึงฝึกขนาดนี้ผมก็กากเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ชาติกากจริงเลยโก มานี่มานี่มานี่ลากมานี่ลากมานี่
อืออืออือ
มันเปิดเผาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลากลากมาลากมา
เออ เออ เออเออ เออเรียบร้อย สิบแปด เอ็ม เหรอ ต่อยต่อย ไปไหนแล้วต่อยต่อย ต่อยมัน ต่อยมัน เออมานี่มานี่ลากมานี่ลากมานี่อึบ ไอ้ อึบ เออ เออ เออเออ <laughs> มานี่มานี่มานี่เออเออ <laughs> ไม่โดน เออ เออ และเมื่อสู้ไปสู้มามันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งแหละครับที่เพื่อนของเรานั้นเอาผลพิษมาเล่นทำให้เรานั้นต้องหนีกันอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดน กูสักกูแลได้ไม่เห็นอ้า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  อ้า อ้าอืม อืม เออ <laughs> และในครั้งต่อไปผมก็ได้มาเจอกับคนที่ใช้ผลโมจิตื่นเหมือนกันนะครับแถมคอมโบของพี่แกก็โหดกว่าเราเยอะทำให้เราเนี่ยอาการสาหัสกันเลยทีเดียว
Cause I know you got me f***ed up, let me show you
จากนั้นพี่แกก็ได้มาสู้กับผลที่เราเกลียดเกลียดอีกผลหนึ่งละฮะนั่นก็คือผลสันนั่นเองและที่ผมเกลียดก็ไม่ใช่อะไรหรอกนั่นก็เพราะว่าแม่งมีสึนามิไงล่ะมึงไงและมันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้มาอัดส้นตีนกับคนในเซิร์ฟแถมคนคนนั้นก็ดันใช้ผลพาสู้ด้วยเว้ยผมก็เลยจัดกับมันทั้งร่างใหญ่นั่นแหละและกว่าที่ผมจะฆ่ามันได้เราก็ต้องจัด combo ไปสี่ห้ารอบกันเลยทีเดียวเชียวเจ้าซีของเราก็ได้สู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและพี่แกก็ได้มาสู้กับคนในดิสที่ใช้ผลโมจิตื่นเหมือนกันและผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าไอ้เผ่าไซบอร์กมันเกลียดส้นตีนมากเลยจริงๆเพราะว่ามันสามารถหลุด combo ของเราได้แบบโคตรโหดกันเลยละฮะแถมเราก็แพ้คนในดิสนั้นไปสองสามรอบติดๆกันเลยและแล้วในตอนนั้นเองไอโรงงานนรกมันก็เปิดมาพอดีแล้วละเว้ยพร้อมกับคนในเซิร์ฟก็ได้มุ่งหน้าไปยังที่นั่นและได้กระหน่ำส้นตีนใส่ไอ้ดุนยักษ์นั้นอย่างเมามันกันเลยและเมื่อโรงงานนรกแตกกันแล้วผมนั้นก็ไม่ได้ส้นตีนอะไรมาเลยละฮะเกลือครับเกลืออยู่โนและหลังจากที่เราสู้กับเพื่อนมานานแล้วมันก็ได้เวลาที่เราต้องออกโรงล่ากันจริงๆดูบ้างนะฮะทำให้เจ้าสีได้ย้ายเซิร์ฟกันทันทีเลยผมก็ได้โผล่มายังเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งและเมื่อมาถึงมันก็มีคนขอแลกผลกับเราเลยนี่แต่เหมือนว่าเจรจาของเราไม่สำเร็จนะเนาะ <laughs> ไม่ได้แลกส้นตีนอะไรเลยกูแถมคนในเซิร์ฟก็เหมือนรู้จักเราด้วยนะครับและพี่แกก็ได้ถามด้วยว่าตัวจริงไหมนี่ผมก็เลยตอบไปว่าตัวปลอมและผมนั้นก็อยากที่จะเปลี่ยนเผ่ากันอีกนะครับเพราะว่าจากที่เราสู้มาไอ้เผ่าไซบอร์กมากวนส้นตีนซะเหลือเกินผมก็เลยมาเปลี่ยนเผ่าไซบอร์กนั้นทันทีเลยล่ะครับแต่แล้วในตอนนี้มันก็มี เอฟ ซี ตามเรามาด้วยผมก็เลยชวนพวกพี่แกไปอาจเจ้ารอกันซะเลยทำให้พี่แกได้จัดการซื้อชิปและได้พาทีมงาน เอฟ ซี ทั้งหลายไปสู้กันเลยละเว้ยไอ้ลอยอยู่ไหน ไอ้ลอยอยู่ตรงไหนอยู่ปราโนมานี่ โดนแล้วโดนแล้วมึงอยู่ไหนโอ้โหวาบวาบวาบเร็วมากวาบเร็วมากไอ้ลอไอ้ลอไอ้ลอ <laughs> ไม่โดนอะไรแล้วกู ไม่โดนอะไรแล้วกูไอ้ลอ อยู่ไหนมานี่มานี่เออได้หมวกมาด้วยแต่เราได้มาแล้วและเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจนั้นผมนั้นก็จัดการย้ายเซิร์ฟกันอีกทีและดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้มันก็จะมีคนให้เราล่ากันบ้างนะครับแต่แล้วเมื่อมาถึงมันก็มีคนมาเปิดเราเลยแล้วเว้ยเฮ้ย
Never make it out, yeah.
มานี่มึงมา นี่
Please tell me all the bad, never good.
มานี่มึงเล่นกูใช่ไหม
Please say any negative thoughts.
มึงเล่นกูใช่ ไหมเมื่อกี
I pop off when I hear people say I cannot.
้
I get off to the thought of proving everyone wrong.
เออ
I won't stop to the top, so you better back off and get lost.
เออ เออ
I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south.
เอ อเรียบร้อย แต่จู่ๆเราก็โดนผลน้ำแข็ง combo one shot จนตุยเย่วากานาเบ้ไปเลยละมึงเฮ้ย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  what ไอ้เหี้ย คิดเลยกูผมก็เลยซิ่งตามไล่ผลน้ำแข็งนั้นกันครับแต่พอตามไปตามมาไอ้ผลน้ำแข็งมันก็วิ่งหนีอย่างเดียวเลยทำให้ผมได้มาสู้กับไอ้ผลสั้นที่เราเพิ่งจัดการไปเมื่อตะกี้ต่อละฮะแต่พอสู้กันไปสู้กันมาในตอนที่เรากำลังจะจัดการมันได้แล้วมันก็มีเพื่อนของผมมาแย่งร้านไปเลยแหละครับมึงแย่งกูเหรอ มึงแย่งกูใช่ไหม
มามา แย่งทำไม จากนั้นพี่เกก็ได้กลับมาล่าเจ้าผลน้ำแข็งนั้นต่อเลยแต่มันก็จุก runner เก่งซะเหลือเกินเราก็เลยขี้เกียจตามกันเลยทีเดียวผมก็เลยต้องย้ายเซิร์ฟกันอีกครั้งและเมื่อมายังเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่มันก็มีคนใช้ผลน้ำแข็งมาเราอีกแล้วละเว้ยกูเป็นอะไรกับผลน้ำแข็งวะเนี่ย ซึ่งเมื่อเราจัดการรอบแรกไปแล้วไอพี่แกก็ยังมาเราต่อกันเลยแถมในรอบที่สองนี้เราก็ยังชนะมันเหมือนเดิมละฮะแต่มันก็ยังไม่ยอมเราอีกละเว้ยทำให้เรานั้นต้องมาสู้กับมันอีกรอบกันเลยจนผมสามารถสามทับสามครั้งแรกของคลิปนี้ได้แล้วละเว้ยแต่ไอคนคนนั้นมันก็ยังไม่หยุดกันอีกและผมก็ได้กระหน่ำมันอยู่สักพักหนึ่งแต่แล้วมันก็มีคนมาแจมละครับพี่น้องทำให้ผมนี่ตายหากันอย่างอนาถกันเลย <laughs> อ้าวอ้าว what และจากการล่าในครั้งนี้ค่าหัวของเราก็ไม่ได้ขึ้นจากเดิมเลยสักนิดแถมลดลงมาที่ สี่จุดสอง เหมือนเดิมด้วยแหละฮะ <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะว่าผมนั้นกากมากและไม่ค่อยมีเวลาล่าค่าหัวเลยแถมในแคนของเราตอนนี้ผมก็อยู่อันดับสุดท้ายกันอีกด้วยแหละครับและผมขอสัญญานะครับว่าผมจะล่าค่าหัวเยอะกว่านี้เนาะและถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ไว้ด้วยนะครับเออแล้วก็ลืมบอกไปว่าผลโมจิก็ถือว่าเป็นผลลูกรักใหม่ของเราแล้วนะครับตอนนี้เพราะพี่แกนั้นโกงใช้ได้เลยแหละ <laughs> ชอบอย่างแรงเลยฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีเดสวัสดีไปละจุ๊บ